เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพามาชมครับเจ้าแชมป์แต่งอะไรไปบ้าง <laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องศิลปินรถไถครับ ครับก็มีแต่งเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เครื่องเดิมเดิมทุกอย่างครับผม ที่เห็นนี้ก็คือแบบตกแต่งให้มีความสวยงามขึ้นนิดนึงเนาะ อ่ะเรามาเริ่มจากท่อครับผม มาเริ่มจากท่อ ไอ้ท่อตัวนี้นี่ พักนี่จะสี่นิ้วนะครับแล้วก็พวกปลายไดอะไรนี่ สองจุดห้า ครับผมอันนี้คือลั่นกลางครับ ลั่นกลาง นี่ครับแล้วก็ ถอดตัวเดิมออกครับ แล้วก็จะมีเพจให้สายรัดตัวนี้ยังใส่ได้ ตัวนี้ยังใส่ได้เหมือนเดิมครับตัวนี้ นี่ครับ ต่อมาก็กระจกนาซาครับผม อ๋อเดี๋ยวอันนี้ดูขาค้ำก่อนขาค้ำนี่ก็เคยบอกไปแล้วนะครับนี่ตรงนี้ ว่าทำอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวในในคลิปมีบอกครับผม แล้วก็เอานาซา สั่งนาซามากล่องนึงครับผมสิบตัว นี่ครับ ได้ฝั่งละห้าตัวเนาะ ครับประมาณนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้จะเปลี่ยนไฟครับเดี๋ยวเอาไฟเป็นหลอดยาวเลยเดี๋ยวสั่งอยู่ยังไม่ถึงครับผม ส่วนตัวค้ำนี่นี่ครับเป็นตัวค้ำของ ของรถกระบะนะครับ ของรถกระบะ นี่ครับสั่งมาตัดสั่งมาท่อนนึงครับ อันนี้เศษเหลือจากไอตัวนี้นะครับนี่เศษเหลือจากไอข้างหลังนี่ครับเศษเหลือจากข้างหลัง อันนี้สั่งเป็นสายฟ้านะครับนี่ครับ ไอบูทมากับมันคือสีม่วงครับผมไอตัวส่วนตัวนี้ส่วนตัวนี้นี่ครับส่วนตัวนี้คือผมสั่งมาพร้อมบูทเนาะ จอยตัวนี้ นี่ครับแล้วก็มาตัด ตัดใส่ก็เป็นลักษณะนี้ครับเดี๋ยวให้ดูไกลๆนี่ครับ ประมาณนี้ เพื่อความสวยงามนะ <laughs> นี่ครับ ให้เขาไปเชื่อมให้วาน นี่ครับ นี่ แน่นหนาขึ้นครับ แล้วก็เศษเหลือตรงนั้นเศษเหลือตรงนั้นแล้วก็มันเนี่ยครับ วัดขนาดใส่อันนี้ได้ตัดทิ้งอีกนะครับนี่ฝั่งละประมาณเกือบสิบเซนนะครับ สั่งมาท่อนหนึ่งได้สองที่เลยครับนี่ครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ <laughs> นี่ครับดูรอยเชื่อมอันนี้ไม่ได้ขัดนะครับนี่ เดี๋ยวจะซื้อแก๊สกระป๋องมาเป่าให้เป็นสีเหมือนกัน <laughs> ส่วนนาซาก็เป็นนาซาหลังเต่านะครับนี่ครับ นาซาหลังเต่า มันจะมีอยู่สองแบบนะครับไอ้ ไอ้ลักษณะนี้มันจะเป็นแบบตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่านาซาเนาะอันนี้เป็นนาซาหลังเต่าอีกตัวหนึ่ง ส่วน นี่ครับใครที่อยากทำเนาะแล้วก็ไม่ต้องตัดท่อเดิมครับ เพิ่มความสวยงามแล้วก็ เอาตัวกรองเรากรองตัวบนนี่สูงขึ้นนิดนึงก็คือ นี่ครับสั่งท่อสแตนเลสนะครับ สองจุดห้า นี่ครับ สองจุดห้า ของผมนี่หกสิบเซนครับ สองจุดห้า หกสิบเซน สวมเลยครับสวมเข้าไอ้ตัวเดิมครับแล้วก็ผ่า นี่ครับ ผ่านิดนึงเพื่อเอา นี่ครับท่อรัด ท่อพวกท่อสแตนเลสพวกท่ออะไรเนาะมารัดนี่ครับแน่นหนาเลยครับนี่ ท่อเดิมจะอยู่ประมาณนี้ครับเอาเพิ่มความสูงขึ้นนิดนึง แน่นหนาดีครับแล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วย <laughs> อันนี้เป็นเล็กๆน้อยๆครับผม แล้วตอนนี้เปลี่ยนแต่แล้วนะครับ เป็นหวอเลนของ เดี๋ยวเปิดกุญแจกัน นี่ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ครับ <laughs> เป็นหวอเลนนะครับตอนแรกว่าจะต่อแบบ ต่อแยกออกแล้วก็ใส่สวิตช์ทีนี้แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะครับก็เลยแบบใส่ใส่แบบนี้ไปก่อนนี่ครับ เสียงก็จะประมาณนี้เสียงดังอยู่นะครับ โดยรวม ส่วนท่อนี่ผมลงไปหลายคลิปแล้วครับ ถือว่าลั่นแบบ ใครที่ยังไม่ดูก็ลองลองไล่ไปหาดู เสียงนี้พอครับผมเหมือนติดโบเลย ท่อนี้มาจากช่าง ไอเอกช่างท่อครับผมแกก็โพสต์หลายกลุ่มอยู่ ไอเอกช่างท่อ ราคาก็ ไม่ถึงสามใบเท่าครับ ได้เสียงขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มครับผม <laughs> นี่ครับโดยรวมเนาะ เดี๋ยวผม สั่งสแตนเลสมาแล้วแหละเดี๋ยวผมว่าจะค้ำตรงเนี้ย เอาจอยมาค้ำตรงนี้แล้วก็ เอามาถึงประมาณตรงนี้ ทำเป็นเหล็ก ไอ้สแตนเลสนี่แหละค้ำมาอีกตรงนี้ เวลาขึ้นแบบให้มีที่จับหน่อย <laughs> ไม่อยากจับตรงนี้ครับกลัวโดนกระจกนะ แล้วก็เพิ่มเติมคือความสวยงามครับผม นี่ครับ อันนี้ก็ว่าจะเปลี่ยนอยู่เดี๋ยว ดูแล้วประมาณพันเอ็ดพันสองนี่แหละ เดี๋ยวพวกนี้เอาไว้ก่อน <laughs> ยังใช้ได้อยู่ครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ แต่งนิดหน่อยเพื่อความสวยงามครับผม แล้วก็อรรถรสในการขับขี่เนาะ <laughs> นี่ครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับ คนที่ใช้เจ้าแชมป์ไม่ว่าสีแดงหรือสีน้ำเงินครับผม น่าจะคล้ายๆกันนี่แหละเนาะ การแต่ง ส่วน ใครที่ยังไม่เจอคลิป เสาค้ำนี่ครับเสาค้ำ ดี ไอ วาย ของเจ้าแชมป์นี่ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ในหน้าช่องในคลิปมีบอกครับผม ส่วนตัวนี้ก็ อย่าลืมนะครับ เอามาใส่แบบ ไม่ได้แต่งมากก็สวยนะครับนี่เปลี่ยนจากท่อดำเป็นท่อสแตนเลสครับตัวนี้สแตนเลส กลมนะครับ ของผมนี่ใช้ หนึ่งหนา หนึ่งจุดสอง ครับผม หนึ่งจุดสอง เนาะ ก็ ขนาดนี่ สองจุดห้า นิ้วครับผมหนา หนึ่งจุดสอง ความยาวผมสั่งมาแปดสิบครับนี่ความยาวได้มาตัดทิ้ง ตัดทิ้งยี่สิบเซนครับมันสูงเกิน <laughs> เพราะว่าสูงเกินไปเนี่ยมันเกือบถึงหลังคาเลยแหละ ก็เลยตัดออก ก็ เหลือหกสิบเซนครับผมสวมไป นี่ครับตอนแรกว่าจะผ่าให้มันเข้าร่องตรงนี้นะครับก็เลยเออแค่นี้ก็สวยแล้วไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสก็เลยแบบเออเอาไว้ ส่วนคนที่ทำก็ผ่าให้มันลงร่องนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะมีอยู่สามขาหนึ่ง สอง สามนะครับ ผ่าร่องสแตนเลสนี่ให้สวมลงถึงสุดเลยก็ได้ แต่ผมเลือกที่จะทำอย่างนี้ <laughs> ดูแล้วมันก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ นี่ครับ รวมๆ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เพิ่มความสวยให้เวลาเรา มองจากข้างหลังนะครับนี่ครับมองจากข้างหลังก็จะประมาณนี้ ในกล้องก็เหมือนจะไม่ชัดเนาะ <laughs> ส่วนนาซามองข้างหลังก็ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ปีนี้ก็ น่าจะจบประมาณนี้แหละเนาะส่วนเจ้าแชมป์ เรื่องเทอร์โบนี่ก็ยังไม่ติดครับผมความแรงก็ถือว่า ยังไปได้ ก็เลยเปลี่ยนแค่ท่อเนาะ <laughs> นี่ครับโดยรวม เจ้าแชมป์เรา เจ้าแชมป์นี่มันไม่เหมือนพวกคูโบต้าครับผม อันไหนที่เราอยากได้ต้องการเหมือนพวกขาค้ำหรือว่าพวก ท่อไอดีหรือพวกท่อไอเสียอย่างเงี้ย เราก็ต้องค้นหาแล้วก็เอามาประยุกต์เองนะครับ ประยุกต์เองเอามาแบบตัดแต่งนิดนึง แล้วก็จะได้ประมาณนี้ ไม่เหมือนพวกคูโบต้าครับพวกค้ำพวกอะไรนี่เขามีมาให้สำเร็จเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับส่วนเจ้าแชมป์เรานี่ไม่มีเราก็ต้องมาทำประมาณนี้แหละ <laughs> อ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ลองไปประยุกต์ใช้ดูครับใครใช้เจ้าแชมป์อยู่เนาะเผื่อหาแนวทางในการแต่ง ผมก็ทำได้ประมาณนี้ครับ สำหรับใครที่เอาไปประยุกต์เพิ่มเติมสวยกว่านี้ก็ <laughs> เอาลงในกลุ่มหรือว่าลงใน YouTube ที่ท่านมี เผื่อมีช่องเนาะ เอาให้กันดูด้วยเผื่อมีแนวทางที่แต่งสวยกว่านี้เนาะ อ่าโอเคครับผมขอบคุณพี่น้องครับผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ